อัลลอฮุมมารฮัมอุมมะตะมุฮัมมัดินศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอามมะ ยาอัลลอฮ์โปรดเมตตาอุมมัตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถ้าเป็นแบบ ดูอาบทนี้จริงๆพี่น้องครับ นะหัวใจของเราได้เป็นแบบดูอาบทนี้จริงๆนี่คือหัวใจของเขาได้รับการพัฒนาไปสู่อีกขั้นหนึ่งเขาเรียก ขั้นไหนล่ะขั้นที่ อุลามะบอกว่าเบือนะ ภายในของเขาเนี่ยก็คือเป็น กัดดะซัลลอฮุซิรเราะห์ ภายในของเขานี่คือสะอาดหมดจดเขาเรียก ไม่มีของอื่นเข้ามาแทรกแซงได้เลย ทีนี้ดูอันนี้แหละพี่น้องอ่านให้มากพยายาม นะ พยายามอ่านดูอานี้หนึ่งก็คือความรักต่อมัคลูกทั้งหมดโดยความรักและเมตตา แม้แต่ยะฮูดีที่ฟังท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทุกครั้งที่นบีไปมัสยิด แต่ไม่เคยพูดจนยะฮูดีคนนี้เนี่ย มุชริกุนผู้นี้เนี่ย เกิดลมป่วยขึ้นนบีกลับไปเยี่ยมด้วยซ้ำไป เราแค่เพียงเผือนไม่ทักหรอก <laughs> อย่ามายุ่งในผมนะกันไม่ทักผมผมมาทักไหม เราก็ไม่จะลำบากแรงเรา เอามาหมดเอามาหมด เอามาหมดพี่น้องครับแต่พี่น้องไม่รู้ว่าตอนที่นอนกูโบใครคนดูอาหายก็พี่น้องมุสลิมนั่นแหละ แพ้ใจนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนกระทั่งยอมรับนี่แหละ อิสลามในตัวของคุณที่ถูกต้องที่สุดพี่น้องครับ ไม่ต้องอ่านกุรอานให้ฟังไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเลยแผ่โดยอามานการกระทำก็คือหัวใจ เพราะหัวใจนี่คือหัวใจรอห์มะตัลลิลอาลามีนพี่น้องครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งแรกพยายามมุฮาซาบะห์ท่านอุมัรรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุมุฮาซาบะห์ว่าฉันวันนี้เนี่ยฉันโกรธใครบ้างฉันจะได้ดูอาให้และฉันจะได้อภัยให้เช็คตรงนี้ก่อนเพราะไม่นั้นเมื่อก่อนน้ำแทงเนี่ยมันเอาไม่ออก เราพยายามทำอามานอื่นทำมากเลยก็แล้วแต่แต่อันนู้นมันติดอยู่ที่ใจอ่ะ เมื่อแก้ผมตรงนี้ได้ อินชาอัลลอฮ์ พยายามให้ความรัก นะที่เขาเล่าว่าแม้แต่แมวตัวหนึ่ง นอนในบ้านของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เมื่อถึงเวลาละหมาด นอนอยู่บนซะยาดะห์รอซูลุลลอฮ์เกรงว่าแมวนี้จะตกใจ มีหน้าเหลืองนะย่อมตัดซะยาดะห์ไปเสกนึงให้แมวนอนต่อ ถึงต่างจากเราไหมพี่น้อง เรานี่ชัดเลยอ่ะ ชัดเลยครับ นี่ไงที่นี่ เลยเราจะมีหัวใจที่เมตตาได้อย่างไรบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมมันจะเข้าสู่หัวใจได้อย่างไร นั่นคือเป็นวัคซีนเนาะวัคซีนที่เขาบอกว่าเบือเนาะกุลลุที่นบีบอกว่ากุลลุอัมรินซีบาลาลายะบดะบิบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมฟะฮุวะอักตอ กิจกรรมใดก็เลยแต่ที่ท่านลืมโดยไม่ลืมด้วยบิสมิลลาห์เนี่ยอันนี้คืออัลลอฮฺตะอาลาไม่ช่วยเหลือคำว่าบิสมิลลาห์คือโดยพระนามของอัลลอฮฺผู้ทรง เมตตาที่บอกว่าอัลเราะห์มานุอะลัลอารชิสตะวานั่นแหละคุ้มทั้งโลก ความเมตตาอันนี้พี่น้องครับ เพื่อนข้อดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนาะ ในเวลาอันน้อยนิดนี้เนี่ยให้เรามีความเมตตาต่อบรรดา มนุษย์โลกด้วยกัน ผู้ที่มีชีวิตและผู้ที่เสียชีวิตผู้ป่วยเราก็มีดุอา ไปคอยแก่เขา อัสอัลลอฮุลอาซีมวะร็อบบุลอารชิลอาซีมอัยยัชฟี อัยยัชฟียกาขออัลลอฮ์ให้ไวๆให้สลามาตสลามุนกอลัมมิรร็อบบิรรอฮีมเวลาเห็นผู้เสียชีวิตเวลาได้บอกเขาบอกข่าวการเสียชีวิตอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนไม่ใช่ว่าสมควรเลยแหละเก้าสิบแปดแล้ว <laughs> นี่อย่างกันเล่า กันไอ้พันนันกูเล่โควิดอืม ใส่กระดีไอ้เปื่อน ดูอาสิ ดูอาสิได้รับข้าวไม่ดีดูอาสิอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนอัลลอฮุมมะฟิรละฮูวะรฮัมฮูวะอาฟีวะฟูอันฮู เพราะเราเองก็ต้องการความรัก เราเองก็ต้องการความรักเราก็คาดความรักไม่ได้เราก็ต้องการความรักจากคนรอบตัวของเราแม้แต่ในสารสัตว์ต่างๆเราไม่ชอบมาดูอ่ะ มาถ้าไม่ดูอันเขาเอามาโอมนะ เขาลูบนะแต่ถ้าตัวไหนแต่กัดนั้น เขาเขาต้องเขาต้องจัดการนะ แม้แต่แมว ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องครับเราก็อยากจะ สัมผัสสิฟัตอัลเราะห์มานนี้จากสารสัตว์และก็จากมนุษย์ก็เช่นเดียวกันเขาก็อยากได้แบบเราเลยเพื่อนนบีก็เลยบอกว่าอัฟชุสสลามบัยนะกุมให้สลาม ในระหว่างพวกท่านต่อไปที่กูโบสถ์นบีก็บอกดุอาให้ซอฮาบะห์ถามท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าฉันจะปฏิบัติตนอย่างไรเมื่อฉันผ่านไปที่กูโบสถ์ หรือว่าเหยียบมันไปเลย ใช่ไหมเราเดินเชิบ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 แต่กูโบบ้านเรามันต่างจากกูโบมาดีนะกูโบมักกะ ถ้าพี่น้องไปมักกะไปมาดีนะกูโบเขาทำทะเบียน เขาจัดแถวไม่มีได้เหยียบหรอก เขาจัดแถวมีทางเดินรอบหมดถึงก็เราวันเวลาเสียชีวิตนั้นไปฟังเทเขเข อืมนั่นที่เราต้องการกูขี้คานข้าวลึกพอขี้คานข้าวลึกที่นี่ป้าเรามาเราเผือนข้ามอยู่ทุกวันพอได้ไปฟังปากกูบูอ่าเอาไว้เลย <laughs> พี่น้องลงไปสั่งเคเลไหมแกฟังเกเกพอเกเกก็เดินข้ามตลอดนะ อันนี้ก็ต้องก็ต้องมีทะเบียน มันจอดรถนะ จอดรถพี่น้องครับที่นี่ เราก็เช่นเดียวกันเนาะสุดท้ายนี้ก็ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะให้เราได้เป็นคนหนึ่งที่มีความเมตตาในหัวใจของเรา นะครับทั้งผู้ที่มีชีวิตและผู้ที่เสียชีวิตอัลอะฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาตนะครับบิเราะห์มะติกะยาอัรฮัมัรเราะฮิมีน